คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือหมอสมุนไพรตามที่อยู่บ้านท่าน ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทาน ด้วยความปรารถนาดีจากเสน่ห์มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว เข้าโคกเข้าป่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรดีๆ คือเก่าพี่น้อง เข้าป่ามาเจอสมุนไพรหลายตัว หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสมุนไพรว่าเฮาเจอหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อท่านเห็นเพื่อท่านสิฮู้จัก สิได้เอานำมาใส่ต้มอยู่ต้มกินพี่น้อง ว่าแล้วก็ไปพี่น้อง ว่าแล้วก็เลาะเบิ่งพี่น้อง ว่าเฮาสิเจอหยังนะ ป่านี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนั้นก็เป็นสมุนไพรคือกัน ตัวนั้นก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมยังสิเล่าให้สู่ฟังว่าตัวนั้นสมุนไพรแก้หยังนะ เฮามาเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง สมุนไพรอยู่ในโพนนี้พี่น้อง เครือหกขนาดพี่น้อง นี่ ผมมาเจอสมุนไพรตัวนี้พี่น้อง เหมาะสำหรับกับท่านชายที่ธาตุลมเด้อพี่น้อง นี่คือ ต้นกำแพงเจ็ดชั้น หรือต้นตาไก้ หมากตาไก้พี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เป็นหมาก เพิ่นมีแต่ใบกับลำต้น เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟัง นี่คือที่ผมถากให้เบิ่งพี่น้อง นี่ คือผมถากให้เบิ่ง กำแพงเจ็ดชั้นมันเป็นจั่งใด นี่ เฮาถากออกแล้ว เนื้อในของเพิ่นสิออกสีขาวอมเหลืองอมชมพู ตัดเข้าไปข้างในนี่จะเป็นสั้นเป็นสั้น เขาเรียกกำแพงเจ็ดชั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือต้นกำแพงเจ็ดชั้นแม่นเบิดเลยพี่น้อง อันนี้กำแพงเจ็ดชั้นพี่น้อง นี่ แม่นเบิดเลยนี่ก็ได้ เป็นไดพี่น้อง พี่น้องงามบ่ ประโยชน์ของเพิ่นมีหยังแหน่ เดี๋ยวผมสิเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ กำแพงเจ็ดชั้นแม่นเบิดเลยพี่น้อง นี่ เถาวัลย์เพิ่นผู้ เป็นได ยังอุดมสมบูรณ์อยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าพื้นที่นี้ยังพื้นที่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสามารถซอยบำรุงกำลัง ท่านชายที่ธาตุลม ท่านชายที่น้องชายบ่ทำงาน หื้อนกเขาบ่ขันนั่นแหละพี่น้อง ทำงานมาช้านาน ร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรง มันสู้งานบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเอาต้นกำแพงเจ็ดชั้นนี้ ไปต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ เช้าแลง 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 มันจะซ่อยเฮ็ดให้เฮาฟื้นฟูร่างกายเฮาดีขึ้น ถ้าอยากให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ท่านเอากำแพงเจ็ดชั้นนี้ไปบวกกับกาวเครือแดง โดบุรุล่ม เถาวัลย์เปรียง มากระทืบโลง กำลังเสือโคร่ง กำลังท่านสิกลับคืนมาเร็วเด้อพี่น้องเด้อ ซอยฟื้นฟูร่างกายให้เฮา ดีเร็วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เพิ่นยังเป็นยาบำรุงกำลัง เป็นยาบำรุงเลือดภายเลือดจางพี่น้อง เลือดจางให้ตัดไปต้มอยู่ต้มกิน จะซอยฟื้นฟูให้เลือดเฮาดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ มันแผลเลือดจางต้มอยู่ต้มกินพี่น้อง อันนี้ก็แม่นพี่น้องนี่ ตัดต้มอยู่ต้มกินจะซอยฟื้นฟูร่างกายเฮา ซอยบำรุงเลือด ทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชาย นกเขาบ่ขัน ก็ตัดต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อร่างกายท่านสิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ต้นกำแพง 7 ชั้นเด้อพี่น้องเด้อ หรือ ต้นตาไก่นั่นละพี่น้อง เอาสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้บางคนกินแล้วหายเร็วบางคนกินแล้วก็หายซ่า แล้วแต่ร่างกายของคนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบาย